ข่าวนี้นะคะก็ไม่สามารถจะว่าเป็นข่าวสบายใจได้หรอก
อืม
นะคะเป็นข่าวที่จริงๆเราเองก็อยากให้ทุกคนรักกันยาวๆแต่ว่าเมื่อมาถึงวันที่ต้องเลิกแล้วก็ได้แต่ให้กำลังใจกัน
จริง ใช่
ข่าวนี้หมายถึงข่าวของคุณเต้ยและคุณซาร่า
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะคะคู่นี้คบกันมาสิบสี่ปีนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นหลายคนก็คาดหวังว่าโอ้คงจะแน่นอนล่ะคงจะจบสวย
ครับ
happy ending นะคะแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะคะก็ปรากฏว่ามีข่าวว่ามีการเลิกรากันไป
ครับ
นะคะซึ่งคนแรกที่มาประกาศทางโพสต์ให้ทุกคนได้รู้ก็คือฝ่ายชายคุณเต้ยก็สร้างความช็อกให้กับทุกคนมาก
ใช่
ครับ
คุณเต้ยตอนนั้นเนี่ยนะคะถึงขนาดว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราด้วยเสียงสั่นเครือร้องไห้นะคะเสียใจมากแล้วก็ยังทำใจไม่ได้
อืม ครับ
นะคะส่วนคุณซาร่าเองเนี่ยก็เปิดเผยนักข่าวเหมือนกันว่าก็ เจ็บปวดมันไม่ง่ายกับการที่คบกันมายืดยาวสิบสี่
อืม สิบกว่าปีแล้ว
ปีคุณอาแล้วก็มองอนาคตไว้ร่วมกันแล้วแต่วันนี้เมื่อไปต่อไม่ได้คุณซาร่าเปรียบเทียบว่ามันเหมือนเชือก
อืม ใช่
ครับ
ที่มันรู้สึกว่าดึงจนแบบตึงถึงที่สุดแล้วอะ
เออ
ถ้าตึงกว่านี้อีกเนี่ยกลัวมันจะขาด
อืม อืม
อ๋อ
ก็เลยขอลดสถานะความสัมพันธ์ก่อน
ครับ
ครับ
ให้เหลือแค่เพื่อนไม่อยากใช้คำว่าเลิกเพราะว่ามันเจ็บปวดไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะวันนี้ก็ต้องถือว่าเลิกกันนั่นแหละนะคะ
ครับ อืม
อ๋อ
คราวนี้ล่าสุดเนี่ยผ่านมาสิบสามวันแล้ว
ครับ
ทางเราก็ลุ้นว่าเอออาการของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างนะคะเออคุณเต้ยจะดีขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ครับ
เพราะคุณเต้ยนี่ค่อนข้างจะมีอาการเยอะ
อืม
นะคะก็ก็ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงวันนี้ค่ะคุณเต้ยก็มาเปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วนะคะก็บอกตรงๆว่ายังทำใจไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้นะคะแล้วก็ยืดอกยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองดูแลคุณซาร่าไม่ดีพออ่ะรายละเอียดฟังคุณเต้ยค่ะ
ครับ
มันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละที่เติมความหวานน้อยเกินไป อาจจะรดน้ำต้นไม้ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ต้องเป็นที่ตัวเราแล้วล่ะมันก็คงหวงหวงแหละครับเอาจริงๆเราทุกคนถ้าใครมีแฟนมานานๆเป็นสิบปีเนาะ พอเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ต้องมีธรรมดาแหละครับที่ต้องมีรู้สึกใจหายบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเอาตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีกับทั้งสองฝ่ายมากเลยแล้วถ้าเกิดอนาคตอ่ะผมคือของเขาและเขาคือของผมจริงๆผมก็พร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อไปหาเขาถ้าถ้าพวกเรามัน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 คลิกกันจริงๆนะฮะแต่ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับวินาทีนี้คือถ้าตัวผมวิ่งเข้าหาเขามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับเขาก็ยังทำใจไม่ได้มันก็เหมือนยิ่งเร่งยิ่งรัดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลามันน่าจะเป็น คำตอบที่ดีที่สุดให้พวกเรา
ก็อย่างที่บอกนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่
อืม
ครับ
นะคะยังคอย
ครับ
support ทางใจกันห่วงใยกันและกันมีการส่งข้อความไปหาอะไรต่างๆนานาแล้วก็ในเรื่องของอนาคตแต่นะคะว่าเออจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าก็คงต้องเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้ที่เห็นก็คือคุณเต้ยผอมมาก
อา ดีๆ
เออ
ใช่
ผอมไปเยอะมาก
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เต้ยนะ กินเยอะ ๆ พักผ่อนเยอะ
อืม
ๆ นะครับ ซาร่าด้วย
ครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลย
ครับผม
นะคะค่ะส่งกำลังใจไปค่ะ
ครับ
อา
อ่า
ข่าวแหกโค้ง